ก่อนอื่นเลย กดกาชาก่อนเลยครับผม โอ้โห มาแล้ว พี่พระเอกของเรา ฮิวโก้วลัดนะครับ แล้วก็ไลเตอร์ เอาจริงก็อยากเปิดทั้งคู่นะ แต่ว่างบมีจำกัดมากนะครับ คือตู้ครั้งที่แล้วก็โดนวิเวียนไปค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เติมเปิดเจนไปด้วยนะครับ แต่อย่างดีที่เจนออกเนาะ ก็เหลืองบประมาณนี้ครับ เท่าที่ทุกคนเห็นเลยนะตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะออกไหมหรืออะไรยังไงเนาะโอ้แต่สวยจัง โคตรสวยเลยอ่ะ ก็เลยเลย เราไปลองตัวละครกันก่อนแล้วกันนะจ๊ะ อยาก totalize ไอ้เหี้ยไม่งแบบ oh my god oh look at that boy อันนี้เราพอรู้วิธีการเล่นคร่าวๆอยู่แล้วนะ ชาร์จยิงเหรอ อืม โห เอาเรื่องอันนี้ ต่อไปเป็น Totalize โอ้โห โอ้โห อืม โคตรเดือด
喉を噛みつぶしますよ。
มา เออ
プロ騎士様のご命令です。
อืม เรียบร้อย อันติ โอ้โห โคตรแรง โอเค ประมาณกี่โลไม่รู้อะแปดสิบโลได้อยู่อะประมาณนั้น แปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่งไป ก็ ไม่ออกหรอก เออ อันแรกๆไม่ออกหรอก โอเค ยี่สิบ
เนี่ยก็มาเอาเลย
อ่ะยี่สิบเลย ออกเลยปะล่ะ เลยออกเลยไง
เอาเลยปึ้งเอาอย่างจริงเราก็ต้องห้ามเพอเจอร์บ้างนะ
โอ้โห สามสิบเปิดเจอเป็นสิ่งที่ดีนะ สามสิบแล้ว
เราก็ต้องอยู่กับความเป็นจริงบ้าง
โอ้
ยัง
สี่สิบ สี่สิบก็ยังไม่ออก
ไม่ออก
อีกสองตัวโอเค ห้าสิบแล้วนะเพื่อนโอ้โหเงียบเลยอืมเอากูลึกสิเอากูลึกสิ ออกเถอะจริง โอ้ได้แล้วโอ้โห เฮ้ยทำยีกูทุกตู้ไม่ได้เลย เฮ้ยไม่ได้เลยเดี๋ยวขอเปิดให้มันครบหกได้ไหม อืม อืมหนึ่งจะ มา
เอ
อย่าทำกับฉันอย่างนี้
นี่นับตั้งแต่ <coughs>
เฮ้ย
โอ้โห ลึกลึก สุดใจ
เฮ้ย
ลึกสุดใจ
กูเปิดเดี่ยวเลยทั้งนั้นนะอ่ะ
เฮ้ยกดสิบเลย
ไม่เอา เผื่อมันออกกลางทาง
กดสิบกดสิบแบบ ก็กดสิบเผื่อออกสองตัว
ไม่ออกหรอกอย่าเลย
เราไม่ เชื่อมั่นในพลัง
เฮ้ยโอ้โหนี่ไง เอ้า
โอ้โห
โอ้ย
เป็นตัวเดียวที่พี่ไม่อยากได้มากที่สุด
ไม่อยากได้เหมือนกัน
ขี้เกียจมานั่งกดทีละฮิตทีละฮิตต้องมานั่ง
โอ้ยว่าทำไมเนี่ยโอ้โห กูไม่ดีใจเลยกูว่าแล้ว อุตส่าห์แบบเก็บสแต็กไม่หลุดเลทมาสามตัวสี่ตัวแม่ง แล้วกูจะเหลือไปเปิด W ไหมเนี่ย โอ้โหแล้วไม่มี W แม่งเล่นยากด้วยอะ โอ้โห เจ็บใจว่ะ เจ็บใจว่ะ แม่งแม่งเอ้ยเซ็งว่ะทุกคนเย้ จะจบคลิปอย่างนี้ไม่ได้นะ
コインの裏表を決めるのは俺だ。決して運命などではなく。
ไป มายัง
อืม เกือบจะเท่าผมละ
โอ้ ศูนย์ โอ้โห อ่าโอเคไปต่อ มาครับน้องชาย ดูสิ่งที่กูทำลงไปสิ อืม ต่อไป กดตีนนะ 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 อ่ะมาเวลาความจริงพี่เอ๋ย
ไม่กดได้ไหมอ่ะ <laughs>
<laughs> โอ้ย ไปพีทเราต้องมาเจอความจริงวะ ก็ yes
เออ
เออ เออเบ่งกล้าวะเออ
ติดไว้เลย
โอเค